บทที่ 1970 นกประเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าน้อยที่สุดสำหรับพระสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพระมหากษัตริย์ที่ทรงอำนาจ ชายผู้แข็งแกร่ง3คนในพื้นที่ที่17อยู่ที่นี่มานานแล้ว และเวลาที่พวกเขาอยู่ที่นี่นั้นคำนวณตามยุคสมัย และก่อนยุคนั้นพวกเขาได้จ่ายคืนไปแล้วหลายหมื่น พวกเขาทุกคนรู้ว่าเจียงเชนต้องการที่จะจากไปอย่างสิ้นหวัง อย่างไรก็ตามเป็นเวลานานแล้วที่พวกเขามาถึงชั้นที่17และไม่มีทางที่พวกเขาจะทะลุผ่านช่องว่างของชั้นที่17และเข้าสู่ชั้นที่18ได้ ให้เขาลองเล่น ไปกันเถอะมาเล่นหมากรุกกัน โอเค ชายฉกรรจ์3คนจากไปชั่วคราวไปที่ห้องใต้หลังคาอีกห้องหนึ่ง และเริ่มเล่นหมากรุกในห้องใต้หลังคา พวกเขาสามารถเล่นหมากรุกเพื่อฆ่าเวลาเท่านั้น การเพาะปลูก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเพาะปลูกทั้งเจนยูอันและดิจุนเป็นเทพเจ้าบรรพบุรุษของจักรวาลทั้ง8และอาณาจักรของพวกเขาไม่สามารถปรับปรุงได้อีกต่อไป และพวกเขาไม่สามารถก้าวสุดท้ายเพื่อก้าวออกจากเทพเจ้าบรรพบุรุษของจักรวาลทั้ง9ได้ นี่ยิ่งเป็นการไหว้พระจันทร์ด้วยแล้วเมื่อถึงระดับ9แห่งราชันแล้วไม่มีทางจะดีขึ้น ทั้งสามคนเล่นหมากรุกเพื่อฆ่าเวลาเจียงเชนถอยอย่างสุดใจเพื่อทำความเข้าใจหลังจากมาถึงอาณาจักรของเขาแล้ว แม้ว่าพลังเหนือธรรมชาติที่นี่จะลึกลับมากแต่เขาก็สามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดาย และในไม่ช้าเขาก็เข้าใจถึงพลังทางจิตที่เพียงพอ และเขาก็รวมพลังเหล่านี้เพื่อทำลายกำแพงอวกาศที่นี่ อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้ล้มเหลวเขาไม่สามารถทะลวงผ่านกำแพงมิติที่นี่ได้ น้องชายช่วยตัวเองหน่อยมันไม่มีประโยชน์ เสียงหนึ่งดังมาจากที่ไกลๆเจียงเฉินหมดเรี่ยวแรงและในชั่วพริบตา เขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาทั้งสามคน มองไปที่พวกเขาและถามว่า ทำไมไม่ละ ดีจุนกล่าวว่า เนื่องจากเส้นทางของการบ่มเพาะได้ถูกตัดออกก่อนกำหนดดาวออฟฟรีดอมจึงถูกตัดออกและศักยภาพของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ถูกตัดออกและเพื่อเข้าสู่พื้นที่ชั้นที่18ไม่เพียงแต่ต้องเข้าใจ วิธีการทางจิตที่เพียงพอพลังเหนือธรรมชาติและมีความต้องการอีกประการหนึ่ง นั่นคือต้องเข้าสู่ขั้นที่6ของดาวออฟฟรีดอม ใช่ เจิ้นหยวนพยักหน้าและกล่าวว่า ศักยภาพของสิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ได้นานถึง3ขั้นของดาวออฟฟรีดอมหลังจากไปถึงขั้นที่3ศักยภาพถูกบีบออกและเป็นไปไม่ได้ที่จะก้าวเข้าสู่อาณาจักรที่สูงขึ้น ไป่เย่มองไปที่เจียงเฉินและพูดว่า ตั้งแต่คุณมาคุณจะสบายใจได้หลังจากล่าถอยมาเป็นเวลานานเรามาพักก่อนไปกันเถอะ เมื่อได้ยินคำพูดของชายที่แข็งแกร่งทั้งสาม เจียงเฉินก็ขมวดคิ้วหากคุณต้องการไปที่ชั้นที่18คุณต้องเข้าสู่ขั้นที่6ของดาวออฟฟรีดอม นี่ไม่ใช่การหลอกลวงใช่ไหมตั้งแต่การต่อสู้ครั้งแรกในโลกของบรรพบุรุษ ถนนสายนี้ถูกตัดขาดและอย่างมากที่สุดเขาก็สามารถไปถึงขั้นที่3ได้ภายใต้การจัดการของดันอีเขาได้มาถึงขั้นที่4แล้ว แต่นี่ก็น่าทึ่งมากแล้วตอนนี้เขาเข้าสู่ขั้นที่5หรือแม้แต่ขั้นที่6ได้อย่างไร ฉันควรทำอย่างไร การแสดงออกของเจียงเฉินดูจริงจังผิดปกติ เขาไม่สามารถถูกขังอยู่ที่นี่ไม่มีทางอย่างแน่นอน โลกภายนอกยังมีอะไรอีกมากที่รอให้เขาทำ นอกจากนี้เขายังต้องไปที่จักรวาลภายนอก ค้นหาเมล็ดจักรวาลที่เหลืออยู่ในความสับสนวุ่นวาย กระตุ้นการกำเนิดของจักรวาลจากนั้นให้จักรวาลที่ถือกำเนิดเหล่านี้รวมกันเพื่อสร้างโลกที่ไม่อ่อนแอกว่าโลกของบรรพบุรุษ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ดันอี จะปรากฏตัวได้เพื่อที่เขาจะได้เห็นชูชูเมื่อเห็นการแสดงออกที่เคร่งขรึมของเจียงเฉิน ไป่เย่ก็กล่าวว่า ในเมื่อเจ้ามาถึงที่แห่งนี้แล้ว เจ้าจะจากไปไม่ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยความสบายใจบางทีหลังจากหลายปีที่ไม่รู้จบผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจะมาที่นี่และเปิดประตูของที่นี่ผนึกอวกาศแล้วเราจะออกไปได้ เมื่อเห็นความผิดหวังบนใบหน้าของเจียงเฉิน เจิ้นหยวนก็เกลี้ยกล่อม อย่าคิดถึงสิ่งที่ไร้ประโยชน์เหล่านั้น อย่างน้อยก็ยังมีพวกเราสองสามคนที่นี่ ดังนั้นคุณจะไม่เบื่อถ้าคุณเบื่อจริงๆก็เลือกนอนบางทีพอฉันตื่นฉันออกไปได้ ได้ ตีจุนยังเกลี้ยกล่อมดูเหมือนว่าไม่มีอะไรจะทำจริงๆนอกจากนอน ทั้งสามยังคงเกลี้ยกล่อมเจียงเชนดูทำอะไรไม่ถูกเมื่อมองไปที่ทั้งสามคนเขาพูดว่าขอบคุณแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะหาทางออกจากสถานที่นี้ อย่างไรก็ตามคุณถูกขังอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ในช่วงเวลานี้วิญญาณใดจะไปที่18หรือไม่ ฉันทั้งสามส่ายหัวไปเย่กล่าวว่า ฉันเป็นคนแรกที่มาถึงชั้นที่17หลังจากที่ฉันมามีเพียงสองคนเท่านั้นที่มาที่นี่คุณเป็นคนที่สามฉันไม่รู้มาก่อนที่ฉันจะปรากฏตัวไปที่ชั้น18เจียงเชน เงยหน้าขึ้นมองสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นในท้องฟ้าขั้นที่6ของดาวออฟฟรีดอม นี่เป็นเรื่องยากจริงๆเขานั่งลงเขากำลังคิดว่าจะเข้าสู่ขั้นที่5ของดาวออฟฟรีดอมได้อย่างไร ตอนนี้เป้าหมายหลักคือการไปถึงขั้นที่5และขั้นที่6เฮในขณะนี้แสงจ้าส่องประกาย เมื่อแสงจ้าสว่างวาบในพื้นที่บนชั้นที่17นกสีแดงก็ปรากฏขึ้นที่นี่มาอีกตัวแล้วทั้งสามมองไปที่นกหลังจากที่นกน้อยปรากฏตัวดวงตาคู่หนึ่งก็หมุนไปรอบๆมองไปรอบๆเห็นสิ่งมีชีวิตทั้งสี่รวมตัวกันที่นี่โบกปีกเล็กๆของพวกมันและปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนมากมายในทันทีนกน้อยคุณก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเจียงเฉินยืนขึ้นทันทีด้วยสีหน้าที่มีความสุข นกน้อยตัวนี้น่าทึ่งมากมันรู้หลายสิ่งหลายอย่างแม้แต่จักรวาลภายนอกก็ก่อตัวขึ้นจากเมล็ดจักรวาลเมื่อมีนกตัวเล็กๆอยู่รอบตัวเจียงเฉินมีความหวังเด็กชายคุณอยู่ที่นี่หรือเปล่า เซียวเนียวจ้องไปที่เจียงเฉินถูกต้องเจียงเฉินกล่าวที่นี่คือชั้นที่17และเพื่อเข้าสู่ชั้นที่18คุณต้องมีเต๋าแห่งอิสรภาพขั้นที่6ตอนนี้ฉันมาถึงชั้นที่4แล้วคุณช่วยฉันได้ไหม ให้ฉันก้าวเข้าสู่ขั้นที่6หรือไม่เมื่อได้ยินเจียงเชนกล่าวว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ขั้นที่4แล้วเจนยูอัน บีจุนและใบยูต่างก็ตกใจและมองเขาอย่างแปลกประหลาดนกน้อยใช้อุ้งเท้าเล็กๆแตะคางของมันและเหลือบมองร่างกายของเจียงเชนไปมา หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ดูดซับยาอายุวัฒนะอย่างต่อเนื่องและใช้พลังของยาอายุวัฒนะเพื่อกระตุ้นเนื้อหนังและเลือดบางทีนี่อาจสามารถปลดล็อกพลังชีวิตและศักยภาพที่ถูกตัดออกไปได้ เจียงเฉินนบยักหน้าและพูดว่า เป็นความจริงที่ฉันพูดแต่ก่อนอื่นฉันเอาแต่มองหาน้ำอมฤตแห่งจักรวาลรับมันมาและกลั่นมันแต่ก็ไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆร่างกายของฉันเหมือนหลุมลึกไม่ว่าฉันจะปรับแต่งพลังจักรวาลมากแค่ไหนมันก็จะถูกกลืนหายไป เซียวเนียวพูดด้วยสีหน้าครุ่นคิด ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆ ถูกต้อง เซียวเนียวจำอะไรบางอย่างได้ในทันใด มองไปที่เจียงเฉินและพูดว่า คุณผนึกรังสีแห่งความตายในโลกภายนอกไม่ใช่เหรอ ใช้ลำแสงแห่งความตายจะกระตุ้นร่างกายของคุณ และมองเห็น คุณสามารถเปิดใช้งานศักยภาพในร่างกายของคุณได้หรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเฉินก็ผงะเซียวเนียวยังเคยพูดมาก่อนว่าสิ่งมีชีวิตใดๆที่ปนเปื้อนด้วยแสงแห่งเส้นทางสุดโต่งจะตาย แต่ตอนนี้เขาถูกขอให้ลอง อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะเป็นวิธีเดียวในปัจจุบันนอกเหนือจากนั้นไม่มีทางอื่น ถึงตอนนี้ฉันทำได้แค่พยายามคุณต้องปกป้องฉัน ฉันกังวลเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เจียงเฉินมองไปที่เสี่ยวเนียวเซี่ยวเหนียวตบหน้าอกของเขาด้วยอุ้งเท้าของเขาและให้ความมั่นใจกับเขาไม่ต้องกังวลกับฉันที่นี่จะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เจียงเชนกังวลมากเกี่ยวกับความมั่นใจของเซี่ยวเหนียวแต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆบทที่ 1971 Light of the Extreme ดาวสามารถปลดล็อกศักยภาพของตัวเองและก้าวเข้าสู่ขั้นที่สูงกว่าของดาว of Freedom นี่คือสิ่งที่ราชาสามดาวบอกเขาและราชาสามดาวอ่านบันทึกในหนังสือโบราณอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่เจียงเชนฉันจะไม่รู้อีกต่อไปแต่ตอนนี้เป็นวิธีเดียวจิตใจของเจียงเชนขยับและเขาเอาแสงที่รุนแรงออกมาจากคฤหาสน์อิมมอร์ทัลโดยตรงนั่นคือแสงแห่งความตายในปากของนกตัวเล็กๆแสงที่รุนแรงนี้มีสีสันและงดงามแม้ว่ามันจะถูกผนึกโดยเจียงเชนมันยังคงน่ากลัวอย่างยิ่งพลังกระจายพลังนี้แม้แต่ราชาที่ทรงพลังไม่กี่คนก็ยังตกใจนี่คืออะไร เจิ้นยูอันมองไปที่จีดาวไลท์ที่ถูกปิดผนึกด้วยความตกใจและอดไม่ได้ที่จะอุทานช่างเป็นพลังที่ทรงพลังจริงๆ ทั้งดีจุนและไบยูมองไปที่เจียงเชน เจียงเฉินมองไปที่แสงแห่งหนทางสุดโต่งที่อยู่ตรงหน้าเขา และพูดว่า นี่คือแสงแห่งหนทางสุดโต่งมันก่อตัวขึ้นจากพลังที่เหลืออยู่ในร่างกายของวิถีสุดโต่งหลังความตาย และต้องใช้เวลามากกว่านี้ กว่า10 คนของทางสุดโต่งตายในที่เดียวกันเพื่อสร้างทางสุดขีด แสงแห่งแสง จักรพรรดิหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่มันมีพลังที่ทรงพลังเช่นนี้ หลังจากที่เจียงเฉินเรียกตัวสิ้นแสงจากทางเดินเขามองนกน้อยแล้วถามว่าเราควรทำอย่างไรต่อไป นกน้อยกลอกตาเจียงเฉินถามเขาเขาถามใคร เขาเคยติดต่อกับ Light of the Extreme Down หรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาแสร้งทำเป็นวางอุบายและแสร้งทำเป็นครุ่นคิดและกล่าวว่า ควรที่จะดูดซับและปรับแต่งแสงแห่งวิถีสุดขั้วและใช้พลังแห่งแสงแห่งวิถีสุดขั้วเพื่อควบคุมร่างกายเซียวเนียวไม่รู้เขาแค่เดาเจียงเชนรู้สึกเสมอว่าเซี่ยวเหนียว ไม่น่าเชื่อถือแต่ตอนนี้เป็นวิธีเดียวเขาปลดผนึกแสงแห่งสุดขั้วหลังจากที่ผนึกถูกปลดปล่อยหลายคนที่อยู่ณที่นี้ก็รู้สึกถึงพลังที่รุนแรงซึ่งทำร้ายกล้ามเนื้อของพวกเขาและพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะหลบ ปรากฏตัวในระยะไกลแม้แต่นกตัวเล็กๆก็ไม่สามารถทนต่อพลังที่เปล่งออกมาจากแสงแห่งเต๋าที่รุนแรงได้ ดังนั้นมันจึงกระพือปีกเล็กๆของมันและบินไปในระยะไกลหลังจากบินไปไกลแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นมาก พลังของแสงแห่งเส้นทางที่รุนแรงนั้นน่ากลัวเกินไป แม้ว่าเขาจะไม่ได้ริเริ่มที่จะโจมตีศัตรู แม้แต่องค์จักรพรรดิ9ชั้นก็ไม่สามารถต้านทานพลังที่ปล่อยออกมาจากแสงของเส้นทางที่รุนแรงได้ แม้แต่เจียงเฉินก็สามารถไม่ทนโดยไม่ใช้แรงขัดขืนเขาระดมพลังที่วุ่นวายในร่างกายของเขาทันทีด้วยพลังที่วุ่นวายปกป้องร่างกายของเขาแสงที่รุนแรงไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับเขาได้อีกต่อไป ไอ้หนู ไม่นะ เสียงนกดังมาจากที่ไกลๆ เจ้าต้องการแสงแห่งวิถีสุดโต่งเพื่อกระตุ้นร่างกาย กระตุ้นหลอดเลือดและกระตุ้นกระดูกตอนนี้เจ้าได้กระตุ้นพลังต้านทานแสงแห่งวิถีสุดโต่งแล้ว มันสูญเสียหน้าที่การฝึกร่างกายไปได้อย่างไรเพื่อปลดล็อกศักยภาพของคุณเองและวิธีปลดล็อกพลังชีวิตของคุณเอง เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเชนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขามองไปที่แสงแห่งหนทางสุดโต่ง หากพลังแห่งความโกลาหลถูกกำจัดออกไป เขาจะต้านทานพลังแห่งแสงแห่งหนทางสุดโต่งได้อย่างไร เรียก หายใจลึกๆตอนนี้มีเพียงความมั่งคั่งและความมั่งคั่งเท่านั้นที่ตกอยู่ในอันตราย สู้ตายเท่านั้นเขากระจายพลังแห่งความโกลาหลทันที ร่างกายสูญเสียการปกป้องจากพลังแห่งความโกลาหลและผิวหนังของเขาได้รับความเสียหายทันทีจากพลังแห่งความโกลาหล รอยแตกปรากฏขึ้นในร่างกายของเขา รอยแตกเต็มไปทั่วทั้งร่างกายและเลือดยังคงไหลล้น ทันใดนั้นเขาก็กลายเป็นมนุษย์โลหิตเมื่อเห็นฉากนี้นกที่อยู่ห่างไกลก็อดไม่ได้ที่จะแลบลิ้นของมัน มันน่ากลัวเกินไปมันเป็นแสงแห่งหนทางสุดโต่งที่เกิดขึ้นจากพลังของบุรุษสุดโต่งหลังความตาย ชายที่แข็งแกร่งอีก3คนต่างหวาดกลัววิธีการฝึกฝนนี้เลือดเกินไปหรือไม่ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นราชาที่ทรงพลัง แต่พวกเขาก็ไม่กล้าลองวิธีฝึกฝนเช่นนี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ก้าวเข้าสู่ขั้นใหม่ของดาวออฟฟรีดอม แต่พวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะลองวิธีการฝึกฝนแบบนี้ เมื่อถึงระดับของ เจียงเชน โดยทั่วไปแล้วเขาสามารถเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดได้ แต่พลังของแสงที่รุนแรงแทรกซึมเข้ามา และแม้แต่เจียงเชนก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงแสงที่รุนแรงส่องมาที่เขา และรอยแตกปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเขา ตามด้วยรอยแตกมันแตกเปิดออกอย่างต่อเนื่อง และเนื้อและเลือดก็ระเบิดออกมาในทันที และสีหน้าที่เจ็บปวดของเขาบิดเบี้ยว แสงที่รุนแรงยังคงสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของเจียงเฉิน ในไม่ช้าร่างกายของเขาก็ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ภายใต้การทำลายล้างของแสงที่รุนแรง ในขณะนี้เขาเหลือกระดูกเพียงบางส่วนแม้ว่าจะเป็นกระดูก แต่บางส่วนก็แตกสลายไปแล้วและบางส่วนก็กลายเป็นผงเจียงเฉินไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ถ้าเขาปล่อยให้แสงที่รุนแรงทำลายมัน เขาก็คงจะตายจริงๆ เนื่องจากวิญญาณของเขาได้รวมเข้ากับร่างกายมานานแล้ว หากกระดูกทั้งหมดถูกทำลายหมายความว่าเขาจะต้องตายเขาหลบทันเวลาปรากฏตัวในระยะไกลและเริ่มเปิดใช้งานการฝึกร่างกายเพื่อฟื้นฟูร่างกายของเขา เขาได้เรียนรู้พลังเหนือธรรมชาติและเทคนิคลับมากมายรวมถึงการฝึกร่างกายมากมาย ไม่นานก็ฟื้นแต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาไม่ดีขึ้นเลย ไม่มีทาง เจียงเฉินมองไปที่นกน้อยที่ครุ่นคิดอยู่ไม่ไกล และพูดว่า สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์เลยมันจะทำลายร่างกายเท่านั้นและไม่สามารถปลดล็อกศักยภาพที่จะถูกตัดขาดได้ นกตัวน้อยพูดอย่างไม่แน่นอน อาจจะมาอีกไม่กี่ครั้ง อีก 2-3 ครั้ง เจียงเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อย เขารู้สึกว่าสิ่งที่เสี่ยวเหนียวพูดนั้นมีเหตุผล ถ้าครั้งเดียวไม่พอก็2 หรือ 3 ครั้งจนกว่าศักยภาพของตัวเองจะมีปลดล็อก แค่ทำมันเจียงเฉินยังคงมาถึงบริเวณที่แสงแห่งวิถีสุดขั้วอยู่ เขาไม่ขอแรงใดๆที่จะต่อต้านปล่อยให้แสงแห่งวิถีสุดขั้วทำลายร่างกายของเขา หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มีเลือดไหลออกมาอีกครั้ง ทันใดร่างกายก็ถูกทำลาย กระดูกทั้งหมดในร่างกายก็แตกสลาย และบางส่วนก็กลายเป็นผงเขายื้อจนทนไม่ไหวและเลือกที่จะรักษาอาการบาดเจ็บหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแล้วให้ใช้แสงแห่งความรุนแรงเพื่อควบคุมร่างกายต่อไป 1 ครั้ง 2 ครั้ง 10 ครั้ง 100 ครั้ง 1,000 ครั้ง ในตอนแรกสิ่งมีชีวิต 2-3 ตัวในพื้นที่นี้ยังคงให้ความสนใจ แต่หลังจากจบสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็เลิกสนใจและเลือกที่จะลงไป หมากรุกหายไปเพราะพวกเขารู้ว่าเจียงเชนไม่สามารถตายได้ มันแค่ถูกทำให้ยุ่งเหยิง1 ปี 10 ปี 100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปี เวลาผ่านไปอย่างเงียบงันในชั่วพริบตาเวลาผ่านไป1 ล้านปีร่างกายอายุล้านปีของเจียงเชนถูกทำลายโดยแสงที่รุนแรงเป็นเวลาหลายล้านปีที่เขาอยู่ภายใต้การทำลายล้างของแสงที่รุนแรงตลอดเวลา แต่หลายล้านปีผ่านไปความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาไม่ได้ดีขึ้นเลย และศักยภาพในร่างกายของเขาก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย เจียงเชนลืมมันไปสยอมแพ้ไปมันไม่มีประโยชน์เซี่ยวเหนียวเกลี้ยกล่อม ตอนนี้แม้แต่เขาก็ยังยอมแพ้และแม้แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าแสงจากเต๋าสุดขั้วไม่สามารถปลดล็อกศักยภาพของตัวเองได้ อย่างไรก็ตามเจียงเชนไม่ต้องการยอมแพ้หากเขายอมแพ้เช่นนี้ เขาจะไม่ออกจากที่นี่และถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไป เขานอนอยู่บนพื้นและมีกองเลือดอยู่บนพื้น แต่มีกระดูกสีแดงเลือดอยู่ในเลือดบนท้องฟ้าแสงของเส้นทางสุดขีดส่องแสง รังสีของแสงหลากสีส่องลงมาและตกลงบนกระดูกโลหิตซึ่งยังคงแตกร้าว ในขณะนี้ร่องรอยของพลังเวทมนต์ได้ถือกำเนิดขึ้นในกระดูกชิ้นหนึ่งของเจียงเชนและร่องรอยของพลังนี้ได้กวาดไปทั่วร่างกายของเขาในทันทีและเจียงเชนก็ฟื้นคืนจิตวิญญาณของเขาในทันที